คนวันพฤหัสมีไหมคะ ความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ มีไหมคนวันพฤหัสบดี เดือนกรกฎาคมคนวันพฤหัสค่ะ ความรักเป็นยังไงบ้าง คนวันพฤหัส ไพ่สองเหรียญนะ สมดุลนะ อาจจะต้องสมดุลอารมณ์สมดุลเงินด้วย หนึ่งเหรียญว้าวแจ็คพอตแตกการเงินไม่น่าจะมีปัญหานะ โอเค เด็กถือถ้วย อุ๊ย ดีอยู่นะ The Moon มีความวิตกกังวลนะคะ มีความกังวลใจอะไรบางอย่างนะ แล้วก็ไพ่อัศวินไม้มีความมั่นใจตายละ ดูเหมือนจะมีคนหลายคนเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเปล่า คนเกิดวันพฤหัสบดี จากพลังงานนะคะ มันมีการต้องหมุนหมุนนะสองเหรียญคือถ้ามองในเรื่องความรักความสัมพันธ์แปลว่าเราแบบ ยังเลือกไม่ได้ว่าเราจะเลือกคนไหนดี อาจจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์หลายคนเนอะแล้วคนนี้ก็ดีข้อนึงมีข้อติข้อนึงอีกคนนึงก็มีข้อดีข้อนึงมีข้อติข้อนึงทำให้เรายังอาจจะยังรู้สึกกังวลเลือกไม่ได้นู่นนี่นั่นถ้าเกิดเราอยู่ในภาวะของการที่มีหลายคนเข้ามาแล้วเราเลือกไม่ได้เดือนนี้คุณก็จะยังเลือกไม่ได้ค่ะเปิ้ลคิดว่าคุณจะประคับประคองไปแบบนี้เนอะคือมันเหมือนแจ็คพอตแตกตายละเดือนนี้ฉันดูแบบสวยหล่อมากเลยแบบมีเสน่ห์มากเลยมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายให้คุณเลือกเนอะนั่นแหละคุณก็ช้อปปิ้งไปได้เปิ้ลไม่เห็นว่าคุณเลือกคนวันพฤหัสคุณก็ค่อยๆดูไปกันก่อนได้นะคะส่วนใครที่บอกไม่เห็นจะมีเลยฉันไม่ได้มีเสน่ห์อะไรแบบนั้นเลยอะไรแบบนี้เนอะคุณก็อยู่ในช่วงของการทำงานหาเงินค่ะเป็นช่วงจังหวะที่ดีปังปุริเย่ในเรื่องของการเงินด้วยแล้วพอคุณไปสนใจในเรื่องของการเงินอะไรต่างๆก็จะได้เจอคนนะเปิ้ลคิดว่ามีคนเข้ามาถ้าคุณไปชอบเขาคุณก็จะรู้สึกว่าเขาจะชอบเราไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้มันมีความวิตกกังวลค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าไพ่ความกังวลเนี่ยเปิ้ลมองว่ามันเป็นความกังวลเกินกว่าเหตุถ้าเกิดคุณโสดคุณยังไม่เจอใครอยู่ๆมันอาจจะมีคนเข้ามาแล้วคุณก็แบบเขามาชอบเราหรือเปล่านะหรือเขาแบบจีบเราไหมหรือเราไปชอบเขาเขาจะชอบเราไหมแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าไม่มีเลยนะเราก็จะมีความกังวลในเรื่องของการเงินค่ะแต่เปิ้ลบอกเลยนะว่าการเงินคุณจะไม่ติดนะไม่ต้องกังวลหรือคนเก่าๆวนกลับมาก็ได้บางทีคิดถึงคนเก่าๆพอเขาวนกลับมาด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเฮ้ยจะยังไงดีเขากลับมาทำไมนู่นนี่มันมีความคิดเยอะคิดมากค่ะเพราะฉะนั้นคนวันพฤหัส มันมีความคิดเยอะคิดมากได้หลายแบบคือคิดถึงคนเก่าคนเก่ากลับมาทำไมไปแอบชอบคนนั้นแล้วก็ไม่รู้จะยังไงดีหรือมีหลายคนเข้ามาแล้วก็ไม่รู้จะเลือกใครมีความคลุมเครืองงๆอะไรเงี้ยในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะก็ไม่ต้องรีบเดือนนี้ไม่ได้เห็นว่าคุณจะตัดสินใจอะไรได้ถ้าโสดเลือกไม่ได้ก็ค่อยๆช้อปปิ้งไปค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักเนอะเดือนหน้ามันอาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นก็ได้ว่าคนไหนจริงจังจริงใจนะส่วนใครที่แบบรอคนเก่าหรือคนเก่ากลับมาก็ไม่ต้องไปรีบคิดเลยค่ะว่าเขากลับมาทำไม ลองดูซิว่าเขากลับมาทำไมกลับมาคุยเล่นเฉยๆไหมหรือว่ากลับมาต้องการอะไรคือเดือนนี้มันจะไม่มีความชัดเจนเปิ้ลไม่เห็นว่าคุณกล้าถามด้วยบางทีเราอาจจะรออยู่เนอะแบบอยากให้เขากลับมาจังเลยพอเขากลับมาก็ไม่กล้าถามกลัวคำตอบบ้างอะไรบ้าง คุณอยากคุยคุณคุยได้เพราะเปิ้ลเห็นว่ามันจะมีการกลับมาของคนเก่าได้เหมือนกันหรือบางคนไม่ได้มีคนกลับมาเนอะแต่เราแบบยังคิดถึงคนเก่าๆยังไม่ move on จากเรื่องราวเก่าๆเราก็เลยไม่ได้พร้อมจะมีความสัมพันธ์กับคนใหม่ก็ไม่ต้องรีบค่ะเรายังคิดถึงคนเก่าก็ไม่เป็นไรเราก็ทำงานหาเงินใช้ชีวิตของเราไปเนอะเปิ้ลมองว่าคุณก็มีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะเนอะมีเพื่อนฝูงมีคนรู้จักอะไรต่างๆก็ไม่ต้องรีบนะคะอันนี้สำหรับคนคุยคนโสดนะส่วนคนมีคู่ คนมีคู่มันก็เป็นไปได้ว่ามันจะมีคนคือเรามีเสน่ห์อยู่ๆก็มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เพิ่มก็ได้แล้วเราก็แบบอาจจะต้อง พูดคุยกับเขาเรียนรู้ทำความรู้จักหรือว่าต้องมีอะไรที่ต้องทำด้วยกันเนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรต่างๆแล้วเราก็มีความไม่สบายใจบางคนแบบเป็นคนดีเนอะไม่สบายใจว่าเขาไม่ชอบเราหรือเปล่าเราแบบวางตัวไม่ถูกเพราะเรามีแฟนแล้วอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์กับแฟนเนอะก็อาจจะแบบ กลัวว่าตัวเองจะเผลอใจปันใจให้อีกคนนึงก็เป็นไปได้เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาดีเหลือเกินก็เป็นไปได้มันมีโอกาสที่มันจะมีคนเข้ามาแล้วทำให้เราอีหลักอีเหลือว่าเราจะยังไงดีจะเลือกยังไงดีคือถ้าเราชอบเราก็จะเผลอใจใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบเราก็จะรู้สึกแบบจะวางตัวยังไงดีแบบให้มันดูโอเค อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ใดๆก็ตามก็ไม่ได้เห็นว่ามันมีปัญหาอะไรยิ่งใหญ่นะมันเป็นความวิตกกังวลของคุณมากจนเกินไปมากกว่ามันเป็นเรื่องของความกังวลความนอยอะไรของเราก็ปล่อยใจสบายๆค่ะถ้าเดือนนี้มีคนเข้ามาคุณก็คบทุกคนเป็นมิตรเป็นเพื่อนเปิ้ลก็บอกว่าโอเคคุณมีแฟนแล้วคุณก็คบคนอื่นที่เข้ามาเป็นแบบในเชิงเพื่อนมิตรภาพแบบนี้ก็ได้ไม่ให้มันเกินเลยหรือไม่ให้มันมากจนเกินไปมันก็จะปลอดภัยเนาะหรือถ้าเราโสดอยู่เรายังไม่มั่นใจว่าคนคนนี้จริงจังจริงใจหรือต้องการอะไรเราก็เว้นระยะเป็นแค่เพื่อนก่อน ให้เวลาผ่านไปคือเดือนเดียวมันยังไม่เห็นอะไรเยอะเนาะแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเราอาจจะเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นก็ได้ค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นอะไรได้นะคะนี่คือความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะมีคำถามไหม ถ้าไม่มีเราจะเปิด Romance Angel ให้นะพลังงานของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนกรกฎาคมนะคะจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่บอกว่า worth waiting for ค่ะไม่ต้องรีบเลยเห็นปะไม่ต้องรีบในความสัมพันธ์เลยถ้าเราไม่แน่ใจพูดเหมือนเมื่อกี้ที่เปิ้ลอ่านไพ่ทาโร่เลยเห็นปะว่าถ้ามันมีคนเข้ามาเอ้ยจะเลือกใครนู่นนี่นั่นใช้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ค่ะเดี๋ยวคุณจะเจอคนที่ดีที่สุดมันจะมีคนหนึ่งแน่นอนนะหรือถ้าเป็นคนเก่ากลับมาเรารอดูเลยค่ะว่าเขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือมันจะมีอะไรดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยเวลาเป็นตัวพิสูจน์เพราะเปิ้ลรู้สึกว่าคุณไม่กล้าถามเนาะถ้าเราไม่กล้าถามเราก็ ใช้เวลาค่อยๆดูไปเนาะส่วนคนมีคู่คนนี้ก็เป็นคู่เรานั่นแหละมันไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนใจหรือจะไปคบคนอื่นหรอกเนาะเวลาเป็นตัวพิสูจน์แล้วว่าเราคู่ควรหรือว่าเราเหมาะสมกันนะก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนใจถ้าคนเป็นคนคุยนะเปิ้ลก็มองว่าถ้าคนคนนี้คุณรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่อ่ะคุณก็รอคนนี้แหละก็ไม่ต้องรีบค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวมันจะสานสัมพันธ์ได้เองเนาะแต่เวลามันอาจจะแบบหน่วงๆนิดนึงในเดือนกรกฎาคมมันยังไม่ได้เห็นความคืบหน้าคือโสดก็ยังโสดอยู่คนคุยก็ยังเป็นคนคุยอยู่คนมีคู่ก็ยังเป็นคู่กันอยู่อะไรเงี้ยมันดูไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานะใดๆในเดือนกรกฎาคมของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะและนี่คือดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสนะจ๊ะ